นะครับ แล้วก็วันนี้มาขอแจ้งข่าวเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับสัปดาห์ที่แล้วที่ได้มีโอกาสได้คุยถึงเรื่องการส่งตัวใช่ไหมครับที่ว่าเวลาเราใช้สิทธิ์บัตรทองใช่ไหมครับเราจะต้องไปปฐมภูมิใช่ไหมครับไปขอถ้าเกิดว่าต้องส่งต่อใช่ไหมครับเพื่อขอ ให้ช่วยออกใบส่งตัวเพื่อไปเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับแล้วก็ พอดีเคยเรียนถามคุณเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ท่านก็ช่วยปริ้นรายละเอียดมาให้ดูนะครับว่าสิทธิบัตรทองของเราอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับแล้วก็ปฐมภูมิของเราอยู่ที่ไหนคลินิก เอกชนแห่งหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็หน่วยบริการรับส่งต่ออยู่ที่โรงพยาบาลภาครัฐแห่งหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าจะมีตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นมาซึ่งผมได้คุยกับแหล่งข่าวหลายๆท่านท่านก็ตกใจนะครับท่านยังบอกว่าจริงๆต้องไปปฐมภูมินะหรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับก็คือหน่วยบริการประจำนะครับเป็นศูนย์บริการสาธารณสุขแห่งหนึ่งนะครับซึ่งต้องกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ผมก็ได้คุยกับแหล่งข่าวบอกอุ้ยจริงๆแล้วการส่งตัวหรือว่าต้องไปรักษาต่อถ้าคุณหมอที่โรงพยาบาลนัดเนี่ยเราจะต้องไปที่ปฐมภูมินะเราจะไปที่หน่วยอื่นไม่ได้นะแต่ว่าเท่าที่เคยได้มีโอกาสได้เรียนตอนที่ไปขอเช็คสิทธิ์ใช่ไหมครับก็บอกว่าของคุณเนี่ยปฐมภูมิที่นี้แต่ว่าสถานีบริการประจำอีกที่หนึ่งนะครับผมก็เลยลองโทรไปสอบถามทางสถานีบริการประจำผมที่ได้มีโอกาส ใช้บริการอยู่นะฮะที่เวลาเราไม่สบายหรืออะไรต่างๆก็โทรไปถามท่านท่านบอกว่าอ๋อมาขอใบส่งตัวได้เลยที่สถาน บริการเนี่ยนะครับ ที่เป็นหน่วยบริการประจำนะครับศูนย์บริการสาธารณสุขแห่งหนึ่งนะครับต้องกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็โชคดีมากๆเลยนะครับการส่งตัวนะครับเราก็เตรียมใบนัดของคุณหมอที่โรงพยาบาลว่าเราจะต้องพาคนไข้นะครับ ไปตรวจนะครับท่านก็ออกใบส่งตัวให้นะครับความระยะเวลาของใบส่งตัวมันจะมีอย่างเช่นทุกกันยาใช่ไหมครับ30 กันยาท่านก็จะออกให้สิ้นสุด กันยาของปี65เนี่ยนะครับเราจะไปขอในช่วงนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าจะมีเงื่อนไขรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็จะได้รับการส่งตัวที่ค่อนข้าง นานด้วยนะครับก็ต้องลองเช็คดูนะครับว่าสถานที่บางสถานที่อาจจะให้1วันหรือให้แต่ละครั้งไม่เกินกี่วันกี่วันกี่วันใช่ไหมครับก็ต้องลองสอบถามหรือว่าตรวจสอบเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าความจำเป็นที่ยังต้องใช้ใบส่งตัวเท่าที่ผมได้มีโอกาสได้เรียนสอบถาม แหล่งข่าวหลายๆท่านนะฮะหรือว่า ผู้ที่ดูแลในเรื่องของการ รับผู้ป่วยหรืออะไรต่างๆก็ยังบอกว่ายังมีความจำเป็นต้องใช้ใบส่งตัวนะครับซึ่งถ้าเราสมมุติว่าจะเดินทางเข้าไปเลยโดยที่ไม่มีใบส่งตัวเราอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเองในครั้งนั้นนะครับเราก็อาจจะต้องไปที่ทางปฐมภูมิเพื่อไปเรียนทางคุณหมอและท่านเจ้าหน้าที่ที่ทางปฐมภูมิไม่ออกใบส่งตัวแล้วเราก็ค่อยนำใบส่งตัวนี้กลับไป ในวันที่คุณหมอที่โรงพยาบาลนัดนะครับก็เลยมาแจ้งข่าวให้ทราบนะครับเกี่ยวกับเรื่องการขอใบส่งตัวนะครับก็สามารถที่จะขอได้ที่1ปฐมภูมินะครับ2ก็หน่วยบริการประจำนะครับของทางศูนย์บริการสาธารณสุขแห่งหนึ่งนะครับแต่ว่าตรงนี้เราอาจจะเข้าไปที่แอปพลิเคชันของทางสปสช.นะครับหรือว่า1330นะครับแล้วเราลองเช็คสิทธิ์ดูนะครับว่าสิทธิปฐมภูมิเป็นยังไงและมีตรงที่มีช่องสุดท้ายที่บอกถึงหน่วยบริการประจำด้วยไหมนะครับถ้ามีรายละเอียดเกี่ยวกับหน่วยบริการประจำเป็นสถานีหรือว่าศูนย์บริการสาธารณสุขหรือว่าคลินิกต่างๆก็ลองโทรไปเช็คดูว่าเราจะไปขอใบส่งตัวที่สถานที่ต่างๆเหล่านี้ได้ไหมนะครับก็จะช่วยเหลือท่านญาติผู้ป่วยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะว่าเราอาจจะโชคดีที่ได้การส่งตัวที่ยาวหน่อยนะฮะแล้วเราก็อาจจะโฟกัสในการช่วยดูแลท่านผู้ป่วยเพราะ ผม เห็นนะครับบางที ท่านเราต้องให้กำลังใจท่านผู้ป่วยด้วยนะครับเสร็จแล้วเราก็ต้องให้กำลังใจญาติท่านผู้ป่วยด้วยนะครับเพราะว่าไหนท่านจะต้อง เป็นกังวลกับท่านผู้ป่วยแล้วนะครับท่านยังต้องมาวิ่งเรื่องเอกสารอะไรต่างๆซึ่งถ้าเราสามารถช่วยลดระยะ ความเหนื่อยให้กับญาติท่านผู้ป่วยได้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็จะได้มาเป็นแรงกำลังให้กับท่านผู้ป่วยนะครับให้มีกำลังใจนะครับช่วยปลอบใจท่านขอให้ท่านสู้ๆนะครับมาเป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลานนานๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเวลาในช่วงนี้หมดแล้วนะครับขอพักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงชั่วโมงที่2อีกครั้งนึงนะครับพักสักครู่ครับ